ความคืบหน้าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าจะมีการแจกเงินงวดแรก หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบาง ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เติมเข้าไปเพื่อให้ซื้อของ หรือเติมเงินแล้วเพื่อให้ไปซื้อของนะครับ
กล่าวในระหว่างการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา
เสร็จนี้เป็น แต่
โดยระบุว่ารัฐบาลจะแจกเงินก้อนแรกให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวนสิบสี่ล้านสองแสนคนในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้
นี้ก็ต้องคำนึง กระเป๋า คำนึงถึงความพร้อมของระบบ คำนึงถึงงบประมาณที่เราได้รับการอนุมัติช้าหรือเร็ว ต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจว่าเราควรจะไปอย่างไรดังนั้น
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมสังคมไทยเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัล
อยากเรียนต่อสมาชิก
ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ
ว่า เราได้คิดแล้วนะครับว่าจะทำให้เร็วที่สุด แล้วก้อนแรกนี้น่าจะเป็น หนึ่งหมื่น บาท ครบนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งบาทครบ แล้วก็ได้ดูรายชื่อแล้วนะวันนี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง เศษๆนะครับล้านคนก็คือน่าจะประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้าน แล้วก็อยากจะเรียนนะครับว่าเราได้เช็คแล้วนะวันนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วดูผมได้ทบทวนพร้อมกับทีมงานนะครับเราน่าจะสามารถที่จะกดปุ่มเคาะระฆังให้เงินก้อนแรกไหลในวันที่ ยี่สิบห้า โดยประมาณ
ทั้งนี้รัฐบาลโอนเงินสดตรงเข้าบัญชีธนาคารของกลุ่มผู้มีสิทธิ์โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ก็ได้ครับจะดูนะครับยี่สิบห้ายี่สิบหกนี้น่าจะยี่สิบห้าได้ เรียนให้ทราบ
ซึ่งสามารถนำไปซื้ออะไรก็ได้
ก็จะมี
ไม่มีสินค้าต้องห้าม
และ สิบสี่จุดห้า และที่เหลือลงทะเบียนในปัจจุบันจะทำอย่างไรผมก็อยากจะเรียนนะครับ
ขณะที่ประชาชนทั่วไปอีกประมาณสามสิบล้านคน
ที่ผมเรียนเมื่อครู่เรื่อง Digital Wallet จริงๆแล้วเบื้องหลังของ Digital Wallet คือความสำคัญเรื่อง
จะใช้งบที่เหลืออีกประมาณสามแสน ล้านบาท ของงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแจกต่อ แต่ยังต้องรอรัฐบาลแจ้งเงื่อนไขอีกครั้ง
Digital Platform เป็นแพลตฟอร์มของระดับประเทศ